นั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิ ให้พากันนั่งขัดสมาธิ อย่าไปติว่ามันปวดแข้งปวดขา มีขาก็ปวดขา มีแข้งก็ปวดแข้ง ร่างกายมนุษย์มันว่ากองทุกข์ หาความสุขไม่ได้ ถึงกระนั้นก็ตาม มนุษย์ก็ยังสมมุติให้มันเป็นสุขเป็นทุกข์อยู่ไม่จบไม่สิ้น พระพุทธเจ้าพระองค์มุ่งต่อ ความสงบจิตสงบใจเป็นหลัก ไม่ปล่อยให้จิตใจคิดฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์กิเลส เรียกว่าภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการภาวนา เมื่อถึงเวลานั่งภาวนา จงรวมกำลังขึ้นมาในใจ ไม่ต้องคิดว่ามันวันนั้นวันนี้ วันคืนเดือนปีไม่มีวันใหม่ วันเก่านั่นเองคืนเก่านั่นเอง แต่เราเองคนทั้งหลายก็มาหลงของเก่า ในโลกนี้มีพระอาทิตย์ดวงเดียวมาส่องโลก ก็ให้ชื่อว่าวันอาทิตย์บ้าง วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ความจริงก็พระอาทิตย์ดวงเดียวมาส่องโลก ให้เราเห็น ทางเดินไปมาหรือมืดแจ้งก็อยู่ที่ดวงอาทิตย์นั่นเอง เวลาที่เรานั่งภาวนาอยู่นี่ ถ้าเราอยู่เมืองไทยก็ว่าพระอาทิตย์ตกดินไป มืดว่าอย่างนั้น ความจริงพระอาทิตย์มันไม่ได้ตกลงไปในดินอย่างเราเห็น พระอาทิตย์มันวิ่งรอบโลกอยู่ก็ว่าได้ หรืออย่างหนึ่งเขาว่าโลกมันหมุน พระอาทิตย์อยู่ที่เก่า ก็ถูก ถ้าคนนั้นไปอยู่ประเทศนอร์เวย์ พระอาทิตย์มันไม่ไปไหนอยู่บนฟ้าตลอดเวลา โลกมันหมุนไป กลางคืนเขาก็เห็นพระอาทิตย์ เมืองนั้น เพราะว่าโลกนี้มันกว้าง กว้างขวางจน คนเราไม่สามารถที่จะบอกกันได้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ จงภาวนาดูในใจของตัวเองว่าวันนี้เวลานี้ จิตใจเรามาเข้าที่ภาวนาหรือไม่ การภาวนาเท่านั้นจะ หายสงสัยถ้ารู้ในใจ ถ้าไม่รู้ในใจแล้ว ก็ยากที่จะเข้าใจ ตัวคนเรามันก็ไม่ใหญ่โตเท่าไร เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา ตลอดถึงศีรษะถึงผม เบื้องต่ำก็แต่ปลายผมลงไป ตลอดลงไปถึงพื้นเท้า ตะจะปริยันโตมีหนังหุ้มโยเป็นที่สุดรอบ เท่านี้เอง แล้วจิตใจก็มาอาศัยอยู่ในรูปขันธ์อันนี้เป็นบ้านเป็นเรือนของจิต จิตคนเรานั้นถ้าไม่มีร่างกายเป็นที่อยู่อาศัย เราก็ไม่รู้ว่า คนเราอยู่ที่ไหน ดูให้ดีอย่างเวลาคนเขาตายไปเมื่อยังไม่ตาย ก็ยืนเดินนั่งนอนพูดจาปราศัย ได้อยู่ ก็ว่าคนนั้นอยู่บ้านนั้นเมืองนี้ เวลาเขาตายไป มันไปไหน ส่วนรูปร่างกายเขาก็เอาไปเผาไฟทิ้งบ้างฝังดินทิ้งบ้างก็มี เมื่อเราพร้อมแล้วก็ให้ตั้งใจบริกรรมภาวนา รวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน จิตใจนั้นไม่ต้องไปหามันมีอยู่ในตัวเราทุกคนแล้ว เราฟังถีเสียงได้ยินอยู่ ก็คือใจทั้งนั้นแหละ จิตใจอยู่ในร่างกายคนหูดีก็ได้ยินเสียง คนตาดีก็มีเห็นรูป ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อันนี้ท่านว่าอายตนะภายใน อายตนะภายนอกก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ก็มีอยู่เท่านี้ จงมารวมจิตรวมใจสงบกายสงบวาจาลงไปในจิตใจของตนให้ได้ เมื่อจิตสงบระงับตั้งมั่นลงไปได้ จิตก็สบาย ไม่กระวนกระวาย แต่ถ้าจิตมันแส่สายลุ่มหลงมัวเมาออกไปภายนอก ดิ้นรนวุ่นวายไปตามอารมณ์แล้วไม่รู้สึกตัว แม้จะอยู่เกิดมานานจนกระทั่งผมหงอก ก็ไม่รู้สึกตัวว่ามันแก่ เพราะมันไม่เห็นในใจ ถ้ามีคนอื่นมาชี้บอกว่าเอ๊ะ เห็นจะแก่บ้างแล้วผมมันหงอกล่ะ ตัวเองก็ไม่เห็นเพราะมันผมมันอยู่บนบนตาขึ้นไป จงภาวนาดูให้ดีว่า ร่างกายสังขารผมขนเล็บฟันหนังซึ่งเป็น ก้อนอสุภกรรมฐานนี้ จงกำหนดดูให้รู้แจ้งด้วยสติปัญญา แล้วจิตใจมันก็จะยอมรับรู้ในตัวไปเอง เพราะคนเราไม่ได้อยู่ที่เก่า แม้เราจะยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่เก่าก็ตาม ความแก่ความชราความชำรุดทรุดโทรมมันเปลี่ยนแปลงไปอยู่ทุกเวลา วันคืนหมดไปสิ้นไป อันวันคืนเดือนปีนั้นมันไม่หมด หมดวันนี้วันไหนใหม่ก็มีมาหมดคืนนี้คืนใหม่ก็มีมา มันหมดจริงๆก็คือ ชีวิตของคนเราที่ผ่านมาแล้วหมดไป เราจะกลับไปนอนในท้องแม่อีกไม่ได้ ในชาตินี้ มันหมดไปแล้วหมดเขต จงดูตั้งแต่ตัวเราให้ดีว่านี่มันก้อนทุกข์กองทุกข์ แม้ใจเราจะว่าเรามีความสุขก็ตาม แต่ถ้าแท้มันทุกข์ทุกข์มันทนอยู่อย่างนี้ไม่ได้ อีกสิบปีข้างหน้า คนที่มีฟันเต็มปาก ก็จะหายไปฟัน ฟันเขี้ยวในปากข้างบนข้างคางข้างบนข้างล่าง มันหลุดหลอยไปไหนมันก็ตกลงไปแผ่นดิน เป็นธรรมดาของ สังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยง มันไม่คงที่ไม่เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไป คนที่เกิดมาในบ้านเมืองอันเดียวกัน ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นคนนั้นคนนี้อยู่ แต่เมื่อเขาตายไปแล้ว เราจะไปดูที่ไหน ไม่มีที่ดู จิตนั้นมันก็ไปสู่บุญบาปที่ตนทำไว้ทุกคน ทำบุญไว้บุญก็ให้เกิดในที่เป็นบุญ ผู้ที่มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนชื่อว่าเป็นบุญอันหนึ่ง มนุษย์สปฏิลาโภการเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์ท่านว่าเป็นลาภอันประเสริฐ เพราะว่ามนุษย์คนเหล่านี้ เกิดมาแล้วมีสิ่งที่จะสร้างบุญสร้างกุศลได้ เมื่อเราศึกษาเรียนรู้ในทางพุทธศาสนา พระท่านก็สอนกันมาตั้งแต่เราทุกคนยังไม่มาเกิด เรามาเกิดแล้วท่านก็แนะนำสั่งสอนไว้ จนกระทั่งเวลานี้เราก็ได้มาจำศีลภาวนา ก็ให้ตั้งอกตั้งใจภาวนาต่อไป พุทโธพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจ อย่าไปเห็นว่าอยู่ที่อื่น ธัมโมพระธรรมพระวินัยสัตถุศาสนาคำสอนพระพุทธเจ้า ก็มีอยู่ที่กายวาจาจิตของเรานี่เอง สังโฆ พระอริยสงสาวกคุณพระสงฆ์สาวก ก็มีอยู่ที่กายวาจาจิตของเรานี่แหละ ให้รวมเข้ามาที่นี้ แล้วก็ตัวเราคือกายวาจาจิตนี่แหละ ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ท้อถอยในใจ จิตใจก็จะมีกำลังขึ้นไปโดยลำดับลำดับ เมื่อจิตใจมีความสงบตั้งมั่น ภาวนาได้ทุกวันทุกคืน ไม่หลงไม่ลืมจิตใจก็ย่อมรู้สึกสำนึกขึ้นมาได้ว่า ชาติความเกิดเป็นทุกข์ได้เกิดมาแล้ว เกิดมาแล้วจะอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็มีทุกข์อย่างนี้แหละ ถ้าเรานั่งนานๆเข้าจะเห็นว่าทุกข์มันเกิดขึ้น เดินมากๆหน่อยก็ทุกข์มันก็เกิดขึ้น ถ้านอนนอนไม่พลิกแพลงไปไหนนอนท่าเดียวลองดู ในที่นอนนั้นมันก็เป็นทุกข์ขึ้นมาร้อนไปหมด นี่แหละในร่างกายสังขารของคนเราที่เราว่ามีสุขมีความสบายนั้นไม่จริง ความจริงมันมีแต่ทุกข์ทั้งนั้น นี่มันยังไม่ถึงฤดูหนาว ถ้ามันถึงฤดูหนาวนี่ทุกข์อันหนึ่งจะมาแทนที่คือว่าทุกข์จากความเย็นความหนาว นั่งที่ไหนอยู่ที่ไหนก็จะเย็น หนาวอยู่ตลอดเวลา คนเราเกิดมานี้ก็เหมือนตกนรก ตกนรกร้อนก็มีตกนรกหนาวก็มีตกนรกฝนก็มี เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันปรากฏการกระทบกระเทือนร่างกายสังขารของมนุษย์คนเราอยู่ ถ้าผู้ใดภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก เอาจนจิตใจสงบตั้งมั่นอยู่ภายในแล้ว ก็จะมองเห็นทุกข์ทั้งหลายแหล่อันมีอยู่เต็มในรูปในนามในตัวในตนคนเราทุกคน มันแสดงบทบาทแห่งความทุกข์ทั้งนั้น ในขณะเดียวมันก็แสดงถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ในร่างกายสังขารของคนเราอีกด้วย มันเที่ยงแท้แน่นอนที่ไหนถ้ามันเที่ยงแท้ก็ไม่มีคนแก่ ถ้ามันเที่ยงแท้ก็ไม่มีคนเจ็บ ถ้ามันเที่ยงแท้ก็ไม่มีคนตาย ถ้ามันตายได้แก่ได้เจ็บได้แต่มันก็ทุกข์นั่นแหละ จงดูกายดูใจของเราภาวนารวมจิตใจให้สงบระงับ เมื่อจิตใจสงบระงับนิ่งแน่วอยู่ในใจแล้ว ทุกขังอริยสัจจังทุกเป็นของจริงมันจะชี้แจงแสดงให้ฟังอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นอย่าได้ขาดสติจงเป็นผู้มีสติความระลึกได้ ว่าเดี๋ยวนี้เวลานี้ทุกลมหายใจเข้าและออก เราได้ภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกแล้วหรือยัง ถ้ายังก็ให้กำหนดเดี๋ยวนี้เวลานี้ สูดลมเข้าไปก็ให้นึกว่าพุทโธคุณพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่ ทุกลมออกทุกลมเข้าก็ให้เตือนใจของตัวเองว่า ในตัวเรานี่แหละพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ภายในนี้ไม่ได้ไปที่อื่น จงรวมจิตรวมใจให้มารู้จักรู้แจ้งรู้จริงอยู่ในตัวในใจของตัวเองให้ได้ แล้วก็จะไม่หลงไหลไปในที่ต่างๆ เมื่อลมหายใจเข้าออกมีอยู่ ก็จะได้เตือนจิตใจผู้อยู่ภายในนี้ว่า ชีวิตของเรานั้นมันเหลืออยู่แค่ลมหายใจเข้าและออกเท่านี้เอง ที่เรานับกันว่าอายุได้เท่านั้นได้เท่านี้นะมันไม่จริงหรอก มันได้ที่ไหนมันมีแต่หมดไปสิ้นไป มันเป็นของเปล่าของว่างทั้งนั้นแหละ ไม่มีจริง ความจริงมันเป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่ด้วยอารมณ์ความอยากความดิ้นรนในจิตใจ เลยเป็นทุกข์เป็นร้อนทั้งตนและบุคคลผู้อื่น ดิ้นรนไปตามภาษากิเลสในใจของตน ดิ้นไปดิ้นมาก็เรียกว่า ตาย เหมือนไส้เดือน ออกมาตายกับดินทรายร้อนๆทางนอกนั่นแหละ คนเรามันดิ้นรนวุ่นวายไปมาที่ไหนก็ออกมาตาย เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยเยียวยาพยาบาลไม่ได้ก็ตาย ตายแล้วก็เผาไฟทิ้ง เอาไว้มันก็เหม็นสาบเหม็นคาวจมูกมนุษย์ต่อไปอีก ถ้าไฟไหม้หมดแล้วมันก็ไม่ค่อยทุรนทุรายเท่าไหร่ มันก็สิ้นเรื่องสิ้นราวไปเท่านั้นเอง แล้วจิตใจคนเรามันไม่สิ้น มันมีอยู่ในตัวในกายในจิตของคนเราที่ยังไม่ตาย ให้เอามาภาวนาให้เห็นให้เข้าใจ คำว่าพุทโธอยู่ที่ใจมันอยู่ได้อย่างไร พุทธพุทโธหมายถึงดวงจิตผู้รู้อยู่ในตัวเราทุกคน มันไม่ได้ไปที่ไหนมันนั่งเฝ้านอนเฝ้ากองกระดูกนี่อยู่ทุกคน เดี๋ยวก็สบายเดี๋ยวก็ไม่สบายอยู่นี่ตลอดเวลานี่แหละทุกขังอริยสัจจัง ทุกข์มันเป็นของจริงแต่ว่าผู้ภาวนาไม่สงบมันก็ไม่เห็น มันเห็นว่าเป็นความสุขความสบาย สบายไปแค่ไหน สบายไปแค่ตายนั่นแหละ ไปถึงตายแล้วก็จบลงไปเท่านั้น นี่แหละมรณะกรรมฐานมรณังเมภาวิสติ จงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของตนเอง ให้มีกำลังมีความสามารถอาจหาญ ในการปฏิบัติธรรมะตั้งใจขึ้นมา จึงจะรู้ได้เข้าใจจริงๆ แต่ถ้าตั้งไม่ตั้งแล้วจิตมันก็จมลงไป นอนลงไป ในอารมณ์กิเลส ไม่จบไม่สิ้นเกิดตายร้อยครั้งพันชาติมันก็อยู่อย่างนี้แหละ ฉะนั้นจงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของตนให้เกิดพลังงานอันสามารถอาจหาญ ภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก มัดจิตใจของตนให้อยู่ที่ลมหายใจให้ได้ ลมเข้าไปแล้วถ้าเกิดออกมาไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้นนั่นก็คือความตาย ลมเข้าลมออกบอกกรรมฐานซึ่งความตายอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อเราไม่กำหนดไม่เพียรเพ่งดู ทุกลมหายใจเข้าออกเราก็ว่าเป็นสุขสบาย ถ้าพบกันก็ถามว่าสบายดีหรือ ก็ตอบว่าสบายดีมันสบายดีจริงๆหรือ มันไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ทุกข์ไม่ร้อนอย่างไรหรือทั้งกายทั้งจิตเนี่ย คันดูจริงๆแล้วไอ้สบายมันไม่มีมีแต่ทุกข์ ทุกข์เพราะตนเองหนึ่งทุกข์กับผู้คนผู้อื่นหนึ่ง ทุกข์กับรายได้รายจ่ายหนึ่ง สบายไม่สบายมันก็เรื่องทุกข์ทั้งนั้น เดินขึ้นมาแล้วก็เต็มไปด้วยทุกข์ มันไม่มีสุขหรอก จงภาวนาดูให้ดี มีแข้งก็เจ็บแข้งมีเข่าก็ปวดเข่า มีกระดูกสันหลังก็ปวดกระดูกสันหลัง มีอะไรมันเป็นทุกข์กับสิ่งที่มี จงดูจงพิจารณาให้แจ้งในจิตใจของตัวเอง เมื่อจิตใจมันแจ้งภายในว่าไปที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ทุกข์อันเก่านี่แหละ ดังนั้นจงทำความเพียรภาวนาอย่าได้มีความท้อถอย พุทโธให้อยู่ภายในใจในตัวของเราเอง ธัมโมก็อยู่ในกายในใจเหล่านี้สังโฆก็อยู่ที่กายที่จิตนี้ รวมเข้ามาสงบเข้ามาตั้งมั่นลงไปในหัวใจ ก็จะหายความลังเลสงสัยวิตกวิจารไปตามเรื่องราวภายนอก เมื่อจิตสงบตั้งมั่นได้แล้วที่ไหนก็เป็นที่ภาวนาได้ทั้งนั้น ยืนอยู่ที่ไหนที่ยืนก็เป็นที่ภาวนา นั่งอยู่ที่ไหนที่นั่งก็เป็นที่ภาวนา มันเป็นที่ภาวนาทางนั้นชราพยาธิมรณะ ทุกอิริยาบถมันไล่ติดตามอยู่ตลอดกาล ด้วยเหตุนี้จึงให้พากันภาคเพียรพยายามอย่าได้มีความท้อถอย ภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจ มองเห็นชราพยาธิมรณะ ตั้งแต่เกิดจนตายได้ทุกเวลา ทุกลมเข้าทุกลมออกแล้วจิตใจก็จะได้สงบระงับเยือกเย็นสบาย เพราะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงอยู่กับความมันเป็นจริง ทุกข์มันมีอยู่ในกายในจิตของทุกๆคน นี่แหละธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าท่านให้โอปนยิกธรรมน้อมเข้ามารวมเข้ามา เอามาเตือนจิตเตือนใจของตนให้ได้แล้วจิตใจก็จะได้สงบตั้งมั่น เป็นสมาธิภาวนาต่อไป ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ อายุวัฏโกธนวัฏโกทิลิสินีวัฏโกยัสวัฏโกภลาวัฏโกวันวัฏโก สุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัฏฐวา อเนกาอันตรายาติเวนัสสันตุจเตสสาสยาสิทธิธนังลาภัง โสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะ โภคังวุฒิจยะสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวาสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต